สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ kukku นั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับการรีวิวเกมเจ๋งๆกันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะคะ kukku ก็มีเกม NFT เกมใหม่ หรือว่า GameFi เกมใหม่ มาแนะนำให้เพื่อนๆลองเล่นกันนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งเปิดเลย มีชื่อว่า Pokemoney นั่นเอง และเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งเล่น แค่เปิดไว้แล้วก็ขุดเหมือง เราก็มีโอกาสได้รับเงินแล้วจ้า เกมนี้จะเล่นง่ายแค่ไหน แล้วจะเล่นยังไง สายฟรีเล่นได้หรือเปล่า วันนี้มาดูกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า pokemoney นั่นเองนะคะ หรือมันก็ดูเป็นโปเกมอนนั่นเองนะเป็นเกมโปเกมอนนั่นแหละ เป็น play to earn โปเกมอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้สนุกสนานแค่ไหนแล้วเราจะเริ่มเล่นได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอเราเข้าหน้าเกมที่มีชื่อว่า pokemoney.info แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีที่ที่ให้เราทำการ connect กับ wallet ดิจิตอลของเรานะ กระเป๋าดิจิตอลนะคะ เราทำการ connect กับ MetaMask ได้เลยนะคะ เกมนี้เล่นใน BSC Chain เหมือนเดิม จากนั้นเมื่อเพื่อนๆเชื่อมกระเป๋าแล้วเนี่ยหน้าแรกนะคะก็จะเห็นนะคะว่าสามารถที่จะกด play ได้เลยหรือว่า getting start นะคะ จริงๆเกมนี้มีขั้นตอนเล่นง่ายๆนะคะ ก็คือเริ่มเล่นจะเริ่มเล่นได้ยังไง เราต้องไปเริ่ม get Neko หรือว่าไปรับ Neko หรือไปรับตัวโปเกมอนของเราก่อนนะคะ เมื่อเรามีโปเกมอนแล้วเราถึงจะเอาโปเกมอนไปขุดเหมืองนั่นเอง 3 ขั้นตอนง่ายๆเลยสำหรับเกมนี้นะคะ กลับไปที่หน้า Home อีกทีแล้วเราก็กด play ได้เลย จริงๆสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะคะ เมื่อเรากด play แล้วเนี่ยมันจะ request ขอโค้ด invitation code นั่นเอง หรือว่าเป็นบัตรเชิญที่ได้จากเพื่อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ในช่วงนี้เนี่ยจะไม่สามารถเข้าเล่นได้ถ้าไม่มีโค้ดเชิญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกูจะทิ้งโค้ดเชิญไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ สามารถใช้โค้ดของกูเนี่ยไปใส่ในช่องที่เป็นแบบโค้ดเชิญได้เลยนะคะ Copy แล้วก็ Paste ลงไปได้เลย แล้วทุกคนก็สามารถที่จะเข้าเล่นเกมได้ทันทีค่ะ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมาเข้ามาในหน้าจอของเกมช็อปแล้วก็มีเจ้าตัวโปเกบอลกลิ้งกลิ้งอยู่แบบนี้เราต้องทำการ ซื้อตัวโปเกบอลกันก่อนนะคะ ก็คือต้องซื้อเจ้าตัวไข่เนี่ยแหละ เพื่อที่จะสุ่มรับ character หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเนโกะนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย ยังไง approve <laughs> หรือยังไง แอปพูบเหรอ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเข้ามาเล่นก็น่าจะต้องมีเหรียญ BUSD อยู่ แล้วก็มีเหรียญ BNB ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เล่นเกมแนว NFT อยู่แล้วเนี่ยน่าจะมีเหรียญ BNB ติดตัวอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ซื้อเรียบร้อยนะ เรามาเปิดกันเลย เปิดก็เสียค่าแก๊สด้วยนะจุดนี้ เสียทุกขั้นตอน ยาวไป เอามาลุ้นกันค่ะว่าจะเปิดได้ตัวอะไร คือถ้าเป็นเกมแนวนี้อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดได้ตัวที่ค่อนข้าง เลเวลดี เรียกว่าเลเวลไหม เรียกว่าดาวเยอะ หรือว่าเป็นตัวที่แบบ เรียกว่าเป็นตัวเลเวลสูงๆหน่อยอ่ะ มันก็น่าจะทำการขุดได้ค่อนข้างเร็วถูกปะ ถ้าเป็นแนวเกมแนวขุดๆนะเนาะ เปิดมาแล้วได้เป็น 2 ดาวทุกคน มันมีมากสุดกี่ดาวอะ แต่คิดว่า2ดาวไม่น่าจะมากสุดอะ คิด2ดาวน่าจะกาก ณ จุดนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวที่เหมือนไทรเซราทอปส์ตัวนี้หรือเปล่า เหมือน ก็คล้ายๆกับตัวด้วง ณ จุดนี้นะคะ เป็นสายอะไรอะ ไม่สามารถบอกได้ แต่ STR หรือว่าพลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ เลยทีเดียว เป็นสาย น่าจะเป็นสายตัวแรกอะ เพราะว่าเน้น STR กับคอนเนาะ คิดว่านะ น่าจะใช่อะ กดปิด โอเค นี่คือเราคือได้1เนโกะแล้วใช่ไหม เรามี1เนโกะนะคะ ก็คือตัวเมื่อกี้นั่นเอง เป็นเนโกะ เรียกว่าเป็นตัวเนโกะนั่นเอง แล้ว Experience นี่คือยังไง เช็คเงินหน่อย อ๋อ เมื่อกี้คือ kukku จ่าย เอ๊ะ อ๋อ อันนี้คือได้ฟรีใช่ไหม เห็นเขาบอกว่ามันจะได้ฟรีตัวหนึ่ง <laughs> 1 ดาวอะ จ้ะ ได้ตัวฟรี ก็คือได้ตัว1ดาวมาดูเหมือนจะเป็นสาย เอจิ ตัวนี้เป็นสายเอจิทุกคน ก็คือมีสิทธิ์ได้ โอเค ก็คือมีสิทธิ์ได้ฟรี1ตัว เพราะว่าดูจากเงินที่หายไปแล้วเนี่ย ก็คือ kukku จ่ายไป ตัวเดียว นะ ทำการซื้อไปนะคะ ก็คือตัวหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ kukku ก็มีเนโกะ1ตัว แล้วก็เมื่อกี้ที่ kukku กดฟรีไปอ่ะ ที่มันมีตัวฟรีมา1ตัว ก็คือไปอ่านมาแล้วนะคะ ใน white paper เขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะได้ตัวฟรี1ตัวนะคะ แต่ว่าตัวฟรีเนี่ยมันจะมีอายุแค่7วันเท่านั้น และเจ้าตัวฟรีอ่ะมันก็ขุดในเหมือนเป็นเหมืองสำหรับ สายฟรีอ่ะ <laughs> เป็นเหมืองของสายฟรีนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสายฟรีนั่นเองนะ ก็คือสายฟรีสามารถเล่นได้ 7 วัน ง่ายๆเลยก็คือสายฟรีเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาเล่นได้นะคะ มีโอกาสได้แบบมาทดลองเล่น 7 วันนั่นเอง แต่ว่าถ้าใครอยากจะมีเนโกะเป็นของตัวเอง ซึ่งเนโกะที่เราซื้อเนี่ยมันจะเป็น permanent นะ ก็คือเป็นถาวรนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อได้อะถ้าใครอยากมี เนโกะเป็นของตัวเอง แล้วก็ขุดกันยาวๆไปจนแบบได้กำไรเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ก็อันนั้นก็จะเป็น เนโกะที่เราซื้อนั่นเองอะเพราะฉะนั้นสายฟรีเล่นได้นะคะ เล่นได้ 7 วัน แล้วก็สายที่เสียตังก็แล้วแต่เลย เล่นได้เต็มที่อยากมีเนโกะสักกี่ตัวก็ซื้อเข้าไปค่ะ เรามาดูกันดีกว่ากูจะขอซื้อสัก2ตัวแล้วกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ดอลลาร์มันลงทุกคน <laughs> ช่วงนี้เงินถูกก็เลยอาจจะอีกสัก1ตัวแล้วกันนะ มาดูกันว่า จะมีดวงได้ดาวเยอะๆกับเขาไหมนะปึ้ง เฮ้ย ได้3ดาวทุกคนอย่างน้อยมี3ดาวหุยโอ้โห อันนี้เนี่ยเป็นสายเวทใช่ไหมอ่ะ ดูเป็นผู้หญิงด้วยมีเพศด้วยนะ นี่คือผสมพันธุ์ได้หรือไง <laughs> หรือเปล่า ออกลูกออกหลานได้เหรอ ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องซื้อไง นี่เป็นสายเวททุกคน เอาวะ เอามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเรา เอาเจ้าตัวเนโกะไปขุดเหมืองจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรากลับไปดูในเกมกันเลย หลังจากที่กดได้เนโกะมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถมาเช็คตัวเนโกะของเราได้นะคะ ในหน้าจอของเกมนั่นเอง แล้วก็มันก็จะมีเขียนบอกว่าถ้าคุณมีไม้โปเกบอล ถ้ามีโปเกบอลอยู่มันก็จะโชว์ให้นะคะ หรือว่าเนโกะ Institute ตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีเนโกะที่ยังไม่ได้เอาไปทำงานนะ มันก็จะมาโชว์ในส่วนนี้ เดี๋ยว kukku ขึ้นคลิปให้ดูแล้วกัน แต่ว่าณตอนนี้ที่ไม่โชว์แบบนี้เป็นเพราะว่า kukku เอามันไปทำงานอยู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเรามาเช็คเนี่ยในเกมของเรานะ มันก็จะสามารถเช็คได้นะคะ มีตัวเนโกะที่เป็น regular ก็คือเป็นเนโกะทั่วไป อยู่แบบ permanent ถาวรยาวๆนะคะ ขุดได้ยาวๆเลยก็เป็นเนโกะที่เราซื้อมานั่นเองนะ ก็มีกี่ตัวมันก็จะโชว์บอกนะคะ ส่วน experience ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเนโกะของสายฟรีที่สามารถรับได้ฟรี เอามาเล่นได้ 7 วันนั่นเองนะคะ ก็มีให้เราได้เช็คอยู่นะว่าเรามีเนโกะอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยเมนูที่ 3 นะคะ คือ mining นี่แหละสิ่งสำคัญในการหาเงินของเรา คือหน้าจอตัวนี้นั่นเอง เพราะว่าหน้าจอนี้ก็คือการขุดเหมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีเหมืองหลากหลายให้เราได้แบบขุดเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนอื่นในช่วงแรกเนี่ยทุกคนยังไม่สามารถไปเหมืองสวยงามเหล่านี้ได้นะ เพราะว่าจะเห็นว่าแต่ละเหมืองเนี่ยมันมี ข้อจำกัดในการที่จะเอาตัวเข้าไปขุดนะคะ เขาก็จะมีเขียนบอกข้างหน้าไว้นะว่าแต่ละเหมืองเนี่ยต้องการตัวแบบไหนเข้าไปขุด ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวเหล่านั้นเราก็เข้าไปขุดไม่ได้ค่ะ อย่างเช่น Jungle Guardian เนี่ย ตัวนี้เนี่ยต้องการ Rock Type ก็คือต้องเป็น เนโกะที่เป็นสายถึกนะ Rock Type นั่นเอง แล้วก็ต้องเป็นเลเวล 2 ด้วย แล้วก็มีค่าดังนี้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น requirement นะ เป็น ที่เขาต้องการที่จะเข้าไปขุดในด่านต่างๆได้นะคะ อย่าง Bounty Assassin ก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็น Assassin นะ Spectre Type นะคะ หรือ Dark Forest ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Any Neko เลย Any Neko นะคะ คือตัวไหนก็ได้ แต่นี่ เลเวล 1 ด้วย เลเวล 1 ก็เข้าไปขุดได้นะคะ แต่ว่า total score เนี่ยต้องเป็น 401 นั่นเอง แล้วก็ Magic Potion Maker ตัวนี้เนี่ย request ตัวที่เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนสายเวทนะคะ เป็น <laughs> Physics Type นะคะ เป็นสายเวท เลเวล 2 นั่นเอง แล้วก็ Budokan Coach ตัวนี้นะคะ เป็น Fighting นะ ก็แต่ละด่านเนี่ยมันก็จะ Request ตัวที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกคนจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเลเวล 2 หมดเลย ซึ่งมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็คือเหมืองแต่ละเหมืองเนี่ยมันจะขุดได้ของไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเหมืองนั้นๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีที่เขียนว่าเป็น Novice Area กับ Part Time Job นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเข้าไปขุดได้ในช่วงแรกนั่นเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของ Novice Area เนี่ยคือ Mining หรือว่าเหมืองที่เราสามารถเอาตัวฟรีไปขุดนั่นเอง ตัวฟรีเนี่ยจะไม่สามารถขุดเหมืองอื่นได้เลยนะ ต้องเป็น Novice Area เท่านั้นนะคะ เมื่อเรากดเข้า Novice Area มาเนี่ย เขาก็จะมีให้เลือกฮีโร่เนาะ ด้านบนนะคะ เราก็เลือกมาเลย เลือกตัวที่เป็นฮีโร่ของเราที่เรากดได้มาฟรีนั่นแหละ แล้วก็กดให้ work ต้องกด work ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเลือกฮีโร่อย่างเดียวแล้วก็ทิ้งไปนะ ต้องกด work ด้วย ถ้าไม่กด work มันก็ไม่ทำงานนะคะ แล้วก็เมื่อเรากด work เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ทำงานให้เราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือทำงานอยู่ นะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่า salary หรือว่าเงินเดือนเนี่ย อันนี้คือจำนวนเหรียญที่ขุดได้นะคะ เหรียญที่เราขุดได้นะคะ จะเป็น NKG นะ เป็นเหรียญ NKG นั่นเอง ซึ่งถ้าใครเนี่ยขุดแล้วต้องการเคลมนะคะ ต้องเคลมภายใน 15 วันด้วยนะคะ ก็ต้องการเคลมนะคะ ก็กดเคลมได้เลย ซึ่งพอเคลมแล้วเนี่ยมันจะเข้ากระเป๋าค่ะ เงินมันจะเข้ากระเป๋าเลย ไม่ได้เข้าไปในตัวเกมนะ เข้ากระเป๋าของเราเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่ขุดได้อยู่ที่ 90 NKG เนี่ย kukku ขุดมา ประมาณ 7 ชั่วโมง ตีต่างว่า 7 ชั่วโมงอะ ก็ขุดได้ประมาณชั่วโมงละ 12 เหรียญ ขุดได้ประมาณชั่วโมงละ 12 เหรียญนะคะ ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะ <laughs> ว่า มันเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือตัวฟรีเนาะ ได้ 90 นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นเลเวล 1 แล้วก็ยังไม่สามารถไปที่ Dark Forest ได้นะ ขุดได้ที่ Part Time Job ค่ะ Part Time Job นะ ก็เข้ามาแล้วก็เลือกฮีโร่แล้วก็กดให้มันทำงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ของตัว ที่เป็น NFT ที่เราเสียเงินซื้อมา ขุดได้ช้ากว่าอีกทุกคน โอ้โหเริ่มพร้อมๆกันนะ เริ่มพร้อมๆกันเลย แต่ว่ามันเหมือนแบบมันขุดได้ช้ากว่าตัวฟรีอะ ตัวฟรีขุดเร็วกว่านะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทั้ง2ตัวเนี้ย มันดาวต่างกันเนาะ ตัวนี้2ดาว ตัวนี้3ดาว แต่จะเห็นได้ว่าตัว3ดาว ยังไม่มีความแบบ คือจะเห็นได้ว่ามันไม่มีความแตกต่างระหว่างการขุด กับดาวของมันเลยอะ เพราะตัวนี้เป็น3ดาวก็ยังขุดได้ช้ากว่า2ดาวอยู่ แต่ว่า kukku คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นที่ตัวเหมืองนะคะ เพราะว่าพอเราไปเหมืองที่สูงขึ้น เนี่ยมันน่าจะมีผล นะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นเหมืองแบบเหมืองกิ๊กก๊อกอะ <laughs> มันก็จะขุดได้แบบกากๆแบบนี้นะ ตัวไหนมันก็คงขุดได้ประมาณนี้เท่ากัน ซึ่งตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า Dark Forest อะ Total Score Request อยู่ที่ 401 เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีตัวไหนของกูเลย <laughs> ที่สามารถไปขุดเหมืองนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาขุดเหมืองนี้แหละนะ ถ้าใคร โชคดี เปิดได้ตัวแบบสกอร์ดีๆ ก็ไปขุดเหมืองนั้นแล้วก็มาบอกกันบ้างนะคะ อ่ะ คราวนี้มาลองคำนวณกันดีกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็ขุดในเวลาไล่เลี่ยกันนะ แต่ว่าอันนี้ได้น้อยกว่านะ อีกอันนึง สายฟรีเนี่ยขุดได้มากกว่าอีกนะคะ ประมาณ 90 ก็ 90 เนี่ยหาร 7 ชั่วโมงตกชั่วโมงละ 12 เอาเป็นว่า 13 แล้วกันปัดขึ้น <laughs> 13 ชั่วโมง เอ้ย ไม่ 13 เหรียญภายใน 1 ชั่วโมง 1 วันเป็น 312 เหรียญ อันเนี้ยคือตัว คิดซะว่าเป็นตัว NFT ตัวฟรีกัน ถ้าเป็นตัวฟรีเนี่ยก็คือคูณ 7 วันได้ 2,184 อ่ะ ตีต่างเก็บไว้ก่อน กับตัวอื่นๆ 312 เนี่ย คูณ 30 ได้ 9,000 อันนี้คูณ 2 ไป แล้วเราก็ต้องไปบวกกับตัวที่เป็น 7 วันเนาะ 7 วันคือ 2,184 เติบ นี่ รวมแล้วเป็น 29,004 นี่ ได้มา 31 ดอลลาร์ แล้วเราก็คูณ 33 ไปได้มา 1,000 บาท ประมาณ 1,000 บาท ซึ่งเราใช้ทุนไปที่ 40 ดอลลาร์นะคะ โอ้โห ใช้ 40 ดอลลาร์ ก็คูณ 33 ก็คือยังไม่คืนทุน 1 เดือนอ่ะ ก็ต้องประมาณเดือนกว่าๆ ถึงจะคืนทุน แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็คือกำไรแล้วไงทุกคน เพราะฉะนั้นเกมนี้ที่ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะ ก็ปล่อยขุดเหมืองไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะได้เงินแล้ว โอ้ย ค่อนข้างง่ายอยู่นะ สำหรับใครที่มีเกมอื่นในใจที่เล่นต้องเข้าไปเล่นอยู่แล้วเนี่ย สำหรับเกมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสามารถปล่อยทิ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่จะไปลงทุนเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่อยากลงทุนอยากลองเล่นดูก่อนนะคะ สามารถที่จะรับตัวโปเกบอลฟรีได้แล้วก็เอาไปเล่นได้ 7 วันนะจ๊ะ มันมีอีกหนึ่งอย่างนี่ตรงนี้ Atlas นะคะ มันมีบูโดกันเปิดแล้วทุกคน ซึ่งkukkuก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะลอง อย่างน้อยเป็นสายแทงก็ยังโอเคนะ ลองอันนี้ก็ได้ หุยตื่นเต้นอะ ไปตีแล้ว 30 เขาตี 16 อะ อย่างน้อยคือเราน่าจะชนะได้นะตัวเนี้ยหรือเปล่าวะ <laughs> ดูว่ามิสแค่ไหน ดูว่ามิสเยอะก็อาจจะ อุ๊ย มิสหมดเลย เย้ ชนะแล้ว1ตัว โอ้โห คันตัวแบบเลือดยังเยอะอยู่เลย อุ๊ย มิส โดน 11 ค่ะ เราตี 21 อ่ะ 17 เขาตี 11 เขาตีน้อยก็อยู่นะ น่าจะชนะได้แล้วเนี้ย อุ้ย เราจะชนะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าชนะเราจะได้เงินเท่าไหร่ เฮ้ย ชนะแล้ว ได้ 825 แล้วก็ได้ PMY ด้วยนะคะ ค่าเงินอีกอันหนึ่งคือ PMY ได้ PMY ด้วยอ่ะ โอ้ย ได้ NKG บวก 800 แล้วก็ได้ PMY อีก 0.0375 อ่ะ ก็ลองเชิงเฉยๆนะ ตอนนี้ตัวของเราก็ ขุดอยู่ด้วย ขุดอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ เฮ้ย เงินขึ้นไวมาก 5.7 มาดูตัวนี้ยัง1กว่าอยู่เลยทุกคน หุย พอเป็นเลเวล2แล้วมีความแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด เยี่ยมไปเลย อย่างนี้ก็ควรจะอัพเลเวลใช่ไหม แต่มันต้องใช้เงินรอไปก่อนนะ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราอัพไปเลเวล2แล้วนะคะ มันก็จะสามารถที่จะ สามารถ earn เงินนะขุดแร่ได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น พอ level up แล้วมันก็จะขุดได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง หาเงินได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะแลกมาก็คือเราต้องเสียเงินอัพมันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับเกมนี้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะสำหรับ pokemoney นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะลองเล่นตอนนี้สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้นะคะ มีตัวฟรี 7 วันให้กดไปลองเล่นกันค่ะ ส่วนใครที่ อยากจะลองแบบ ซื้อ NFT เกมนี้ดู หรือว่าแบบลองลงทุนกับเกมนี้อาจจะต้องรอ ในช่วง Presale ครั้งต่อไป หรือว่า รอเขาประกาศกันนะว่าจะมีโปเกมอนขายเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาติดตามการเล่นได้นะคะ ส่วนใครที่ ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะคะ เล่นฟรีไปก่อนได้นะคะ กดรับตัวฟรีแล้วก็ไปลองเล่นกันดูค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบเกมนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังหาเกม NFT หรือว่า GameFi เล่นนะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ชักชวนในการลงทุนนะคะ เพียงเพื่อสร้างความสนุกสนานเท่านั้นเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วกดติดตาม kukku Channel ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ